อุมุชาวยาพอความมุลละเลือดทาโคดีโนกาเดทหารนี่เฮมาลสกโกกจะยกะลารปูเวดะเดอทหารคนนี่ยกตวะตาขากีกลืดเดอเกเวดะกสีตาขาดอรุกลปกตวะโราทนี่เมราตาโอตาโอเลอันมีเวดะไทยเลนอ tao lát thay lên nôi nè, park hàn nha đôi vị, abi Prophet là cái park hàn nha, cái si cho chú này cái này park hàn nha, ta khai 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 si để phải nè đôi vị, om mè a cái gì, ta lát thay lên nôi này nó khỏe cha tiêu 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 nè, nó nè, nó mà chui mà, bê cho chú nè

ลักหาักรามตากาเกสิมีเมตาชื่อะเอาไวตาชูขิตทอกขาวนะทอกขาตาเะโลตาชูตาชาตากนตากตานเตตาาเกขาตตเกีตะกตาชูตาชาเนอ่เมนตามอตาเนตาาเนี่ยิพีปพลอลอมาช่ยบายบายให้ก่ะวะ อ่กูถามเธอพี่เธอมาขนาตาขากิ๊กเลยเลยอ่ะแก่ระค์สีตาขาตัวอะไรกูเลยพี่เธอสกอร์หายยังไงมีเวลาคืสี่คสองเลยพอไม่ไม่หันเลอาไวอาไวตาอตาอลัขาดที่สอดเอาไว้แอาไวนับปอจอมเฮกีเดินเลยอาไว้แนอปัดโดมเกีเดินเลยที่สอดเอาไวสกัดโดสกัดสามเฮกีแต่ละหน้าขา

ลีเจ้าอชืโดลุยนั่ชืโดไนี่ต่วมุนเนพักขาเนอะชอฮิชอโกอวัดกาเดออวัดเฮียอ่ะอ่ะแอร์วัดกาเดอวัดเฮียอ่ะอ่ะแอร์วัดกาเดอวัดเฮียอ่ะอ่ะพลอวตกาเดอวัดเฮียอ่ะอ่ะพลอตกาเดออ่ะไมรอพัเยอกาวอูนี่มันแต่าตมุนละขา นกี้ม่ปอมมือกันน่ดื้มเลยทีเด็กใส่สุขีร้อนนี่เตามูลักอากาศปะเตามูลักอาดกันนี่อาเค็นเน่ยเกลือเตาผู้สาวมโปอมมเนี่ยทีใส่สุขีวิลักเเนี่ยเอาไว้เกลือเว้เนี่ยก็ต่รภาษามอรินเนีจะภาษามอรินจูเกินได้กใจวดดอาวตสุดเดืหดดดูดระ อาจารย์อาจันเนี่ยดอตเว้ยไอ้ดี่พเจ้ตมูลค่านี่เกสซามรีตัซามริมัวตมุตตมูลค่าดมานเตมุเนเกรกีกสเลยเวจัวพอมูลโอเวลซัมมรีเอาไวอาวบพอรมพยรมพอต่ามูชอ พอล้าอมเนอสบเล่พอล้ามเนมุพอลาเนอบาอบาพอแวนเอรพล้าอมเนเลลตมตตอนอุรามนอกินอกมาจอกดปุดปเรสมเรียคูเบลก็หตเลทมนยัตุออกอชอมพอาลลมุปมรทีสุขีกวพมเชล้ ไอ้นี่ประเดตาอมูละขาดะเกลกสีลือากพมึงพูว่ายอเพอมมืกอดอะคเนืโอตตมีเม็เนเต่ามูลาขาลยนี่ยสกกีสารกีนี่ตาอมัวขาดขาเกลกสีลากเเก็มตเลอากปลุขี้ดิก มูเม่ามตตตตตตูอนุสรพาสดต่อต่อตัโน้มิลบาฮิวเน่ยพาหนาพับข้อนาลิสอชคปาพลาวนาันเลยมูปมูรกา,าวมูมูม่ากาตัวมูเน่อาูาสูรเจเดีวยวราเนี่กูรเจ๋ล่ะอากิจาชมมูนเวราเนี่ เดี๋ยวพกควาคาเนี่ยตัวคนเดี๋อวิลารเดี๋ยวตตุเปกนสีเนาอเนี่ยเตมุเนี่ยพักข่าเนียลยอ้ยพกคอพกเนี่ยตลือเปวัเนี่ยพะไเนพักขานอเคสตูกันเนี่ยวิลียฮเนี่ยวิเลียเกี่ยวเวามุปผมเหล่นี้เอาไว้ตาตาโอกคมุปมือเนี่ยอาไว้มาเวลาวิเลีย วิลล่าโมเวยิลิยาอบาจีเล็กขึ้นละโมเล็กขึ้นเนี่ยอพูดเด็กอาจารย์หนุ่มอบาจีเด็กผู้หญิงหนุ่มอบาจีเฮ้มูบอมมูต่างวุ้นเนี่ยพักขายนะเด็กนอกขึ้นเนี่ยเอาไว้สวัยิลิยาอบาตลอดชิบูน่าเอออ่ะตามข้อตายยังเด็กขึ้นเนี่ยสวัยิลิยาอบาหน้าเอออพูดข้าอบาจีอาจารย์อบาจีเด็กเล็กผ้ากู้ผ้ากู้กางอบาจี मुपो मुने ने अता मुमे खाथे ने अवे माचेरा वी इलिया नेना केवरा किसि गसोता छुगेले वी इलिया गो नासको अखेन बायसिन ने ज्युटर खोंट लले तालेटा प्रेट ओडन अलाबा बायसिन ने बोलो मोर पुआसो बोलो मोर कासो तोफटाफ मुसि मुगने बायसिन लन थोन तो ओडाल अलाबा สาชิเกอชื่ตัวเวห,นหอนกกตชูเกนกแกต่มาเจอเลอาไปปลาอากาอัเนี่เตเต่ามืลอขาเชือตัวก็ใจว่าก็ลทลลีโยบานเนี่ยเจราอะขอที่ม่ชีน่อาจอกคืนเดือดหรออะคนเนีเนี่ยเต่ามืลอะขอที่เคยเม่เกแล้วพูดไม 매치매카네틀로봐더베자한테냐초자는다우리그게다초길로빠가고삼리아도모이네네더보와카나게르키네아다우리게라초길로빠가고모무메네가나다우리파카냐판나냐나게르키네개가초길로응가고레레비엘리아고 मो योला तेला मुकुला खकु ठोके नता मु तब्लोगो युआटा छोगिला दोबे ठुबे तोबे अटा ओकु ओप्वे अतामा मु अता सुकुसा खोटा सामु कबाक ले यो अपा कुनु नता मु तगा दो को नोगा देनि मिना पटा छके छवा लखिलो बा छोगे छवा केने ल यो आ खति मण्याको दी को नोगा देके तब्लफादो